วันนี้ป้าจะพาทำกุ้งทอด ผัดซอสมะขาม ป้าใช้กุ้งหกร้อยกรัม กระเทียมหนึ่งหัว หนึ่งหัวใหญ่ รากผักชีเจ็ดราก เจ็ดราก แล้วก็หอมเจียว พริกพริกจินดาทอด น้ำมะขามสองช้อน สองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส น้ำปลา ซอส ซอสปรุงรส น้ำตาลทรายกับน้ำตาลมะพร้าว อย่างละครึ่งช้อน กระเทียมนี่ป้า ป้าไม่ชั่ง เพราะว่าเผื่อคนไม่มีกิโลจะได้ไม่มีเครื่องชั่งจะได้ทำได้เนาะ ป้าก็เลยใช้อย่างอย่างนับต้นนับหัวไปเลย นี่ก็เจ็ดราก อันนี้ก็หนึ่งหัว เทียมจีนนะ หัวใหญ่หนึ่งหัว กระเทียม อันนี้ก็หอมเจียวป้าก็ใช้ห้าหัว หัวใหญ่นะห้าหัว เดี๋ยวป้าจะทอดกุ้ง ทอดกุ้งจ้ะอืมกระเด็น ป้าจะประมาณนี้แหละ ก็จะไม่ทอดนาน พอทอดนานเดี๋ยวก็จะแข็งไป ไม่อร่อย เนื้อจะกระด้างเราทอดทั้งเปลือกนะเนี่ย ผ่าหลังแล้วก็เอาเปลือก เอาเอาผ่าหลังก็เอาเส้นดำมันออก แล้วก็เปลือกไม่ได้ ไม่ได้แกะเปลือก ทอดทั้งเปลือก ถ้าใครจะแกะเปลือกก็ได้ แกะเอาแต่เนื้อก็ได้ เนี่ยก็เอาประมาณเนี้ย พักไปก่อนเดี๋ยวมาทำน้ำซอสเจียวกระเทียมจ้ะกระเทียม รากผักชี รากผักชีนี่ สับยาสับนะ หั่นแล้วก็สับ ไม่ได้ตำไม่ใช่สับอ่ะน้ำ หอมแล้วใส่น้ำลงไป ใส่น้ำไป ห้าช้อน น้ำตาล ซอสปรุงรส น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำมะขาม น้ำมะขามนะ ชิมรส ชิมก่อนนะจ๊ะ เบาไฟลงหน่อย แล้วก็เติมมะขามอีกช้อนนึง เติมมะขามไปช้อน น้ำมันหอยนิดหน่อย น้ำมันหอยนิดหน่อยนะ ครึ่งช้อน ต้องการให้รส ออกเปรี้ยว เปรี้ยวเค็มหวานสามรส ใส่น้ำตาลอีก ครึ่งช้อน ช้อนชาหนึ่งเลยแหละ เดี๋ยวขอชิมอีกที ชิมให้ได้ที่ก่อนแล้วเราค่อยเคี้ยว โอเคแล้ว เปรี้ยวเค็มหวาน เอากุ้งลงไปเคี้ยว ผัดกุ้งกับซอส พริกขี้หนูทอด ลงไป ผัด โรยด้วยผักชี ผักชี เสร็จแล้วเดี๋ยวมาตัก แต่งหน้าด้วยผักชี หอมเจียว หอมเจียว นี่จ้ะ กุ้งทอด ผัดซอสมะขามป้า หอมมาก อร่อยด้วย ป้าชิมแล้วอร่อย ถ้าคลิปนี้ชอบและถูกใจ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ ที่เข้ามาชมคลิปจนจบ ขอบใจจ้า